สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ลัคนาสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ที่แสนจะน่ารัก แล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้ติดตามทั้งเก่าทั้งใหม่ ก็เข้ามาพูดคุยนะคะ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนนะคะ ความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นได้เลยเต็มที่นะคะ ไปค่ะ ช่องของเราแบ่งออกเป็นสาม part เช่นเคยนะคะ ช่องของเราเนี่ยจะมีเนาะสามสถานะนะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดค่ะ เราจะอ่านสถานะของคนมีคู่ก่อนเสมอนะ มาดูอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กันบ้างค่ะ กิฟรู้สึกว่าปัญหาเยอะมาก รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์ผ่านเรื่องราวนะคะ ไม่ว่าจะโดนทำร้ายจิตใจ คำพูดที่ไม่ได้คิด ไม่ว่าจะเป็นเราพูด เขาพูด ความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนทับถมนะคะ มัน มันเริ่ม มันเริ่มแบบจะชิน แล้วมันเริ่มจะรู้สึกแบบความเจ็บปวดนั้น หรือว่าความรู้สึกแรกที่ได้ยินแบบนั้นนะคะ มันเหมือนมันเริ่มจะแบบปล่อยให้มันผ่านไปตามสายลมเลย ก็คือไม่ได้คาดหวังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณตอนนี้ เหมือนปลงๆ เหมือนเป็นความรักที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนมันอิ่มตัวมานานนะคะ แล้วก็เข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรมากขึ้น แล้วก็ช่วงนี้คุณไม่ได้ไปไหนสักเท่าไหร่ แล้วก็ดูเหมือนไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักด้วยซ้ำ กิฟเตือนนิดนึงนะ เพราะกิฟเห็นพลังงานไพ่นะคะ ชาวราศีสิงห์คือเหมือนคุณกำลังแบบอดทนเพื่อความรักที่คุณคิดว่ามันดีมาตลอด เอาจริงๆแล้วคือข้อบกพร่องหรือความสัมพันธ์ที่จะดำเนินไปในชีวิตจริงมัน มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันเหมือนแบบทุกๆอย่างมันจะโอเค เอาจริงๆนะ เหมือนทุกอย่างมันจะโอเค แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้โอเคสักขนาดนั้น จะพูดยังไงดีอะเหมือนชาวราศีสิงห์นะคะ ค่อนข้างที่จะรับเนาะในเรื่องของสภาวะความกดดัน โอเคที่ไม่โอเค อืม มันเป็นแบบนั้นนะคะ น้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก เออ มัน มันเป็นแบบนี้เลย คุณยังคงรักษาสถานะความสัมพันธ์ใน อ่า บางคู่เนาะ บางบทบาทก็คือสามีภรรยา หรือไม่อีกบางบทบาทก็คือ ก็คือแบบเป็นคนรักกันนี่แหละ ก็ยังคงรักษาไว้ในสถานการณ์แบบนั้น ทั้งๆที่ในใจของคุณก็ค่อนข้างที่จะมีบาดแผล กลัดหนองเข้าทุกวัน เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมความรู้สึกของคุณกันบ้างนะคะ ว่าเดือนสิงหาคมนี้เนาะ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรนะ เขาบอกว่าหลังวันเกิดจะดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าชาวราศีสิงห์นะคะ หลังวันเกิดคุณจะดีจริงๆหรือเปล่า ขอพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ The Star โอ้โห ขอเวลาเลยนะ ขอพักใจหน่อย เหนื่อยมากๆเลยนะคะ หรือไม่ก็ไปโฟกัสเรื่องงาน ไม่เอาเรื่องแบบ เอ่อ ที่มันจุกจิกหัวใจนะคะ มาพูดกันเยอะ ชาวราศีสิงห์เนี่ย พื้นเพของเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะคะ ในความคิดมากนั้นก็จะแฝงไปด้วยความมั่นใจเต็มที่เหมือนกันว่า ก็คือเหมือนค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า เออ สิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ย ก็ค่อนข้างถูกในระดับหนึ่ง สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนนิดนึงนะคะ ว่าช่วงนี้ให้ระมัดระวังอารมณ์นะ ของคุณเนี่ย มันจะขึ้นขึ้นลงลง ไม่ค่อยแบบเสถียรสักเท่าไหร่ สิ่งที่ไพ่เตือน ปล่อยวางนะ เออ ปากบอกปล่อยวาง ปากบอกปลง ปากบอกเข้าใจ แต่เอาจริงๆแล้วคุณยังคิดไม่ตกในเรื่องของความสัมพันธ์เลยนะ คุณไม่ได้ปล่อยวางซะขนาดนั้นนะคะ ดูเหมือนภายนอกคุณเป็นคนเข้มแข็ง แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่อ่อนแอมากๆ แล้วก็เปราะบางมากๆ ในเดือนสิงหาคม คือกว่าจะผ่านวันเกิดของคุณไปได้อะค่ะ ชาวราศีสิงห์คุณค่อนข้างที่จะ เสียน้ำตาอยู่นะ การ take action การทำตัวของคุณในเดือนนี้เป็นอย่างไรคะ อืม อื้อหือ ไพ่ปิดท้ายไม่ค่อยสวยเนาะ ไพ่ขึ้น Eight of Cups นะคะ ก็ หลีกหนี พักใจพักฟื้น กิฟว่าเดือนนี้โฟกัสเรื่องความรักอะไรไม่ได้เลย จะมีในเรื่องของการเปิดตัว พาไปเจอครอบครัวอะไรบางอย่าง ทำให้ความสัมพันธ์เนาะ หรืออาจจะมีคนกลาง ครอบครัวเขา ครอบครัวเรานะคะ จะเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ แต่กิฟรู้สึกว่าเหมือนมันไม่ได้เชื่อมได้ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าความรู้สึกที่คุณรู้สึกอยู่นะตอนนี้มัน มันค่อนข้างที่จะ อยาก อยากปลีกวิเวก เออ อยากหายไปเลยอะไรประมาณนี้มากกว่า ไพ่ไม่ได้ขึ้นเรื่องเราสองสามคนนะคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของการปรับตัว แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความคิดความเครียด การวางแผนอนาคต ที่คุณรู้สึกว่ามันก็มาแลดูเรื่อยๆนะคะ มันยังแลดูเหมือนมันไม่ได้มีอะไร เป็นชิ้นเป็นอัน เป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ในความสัมพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานภาพรวม กิ๊บอยากให้คุณนึกถึงคู่รักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไร เอ่อ ไพ่มันหล่นมา ไพ่ขึ้นแปดถ้วย อ่า ควีนถือเหรียญ ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะคะว่าอยากที่จะพักพอสมควร ไพ่สิบไม้เท้า ช่วงนี้เขาก็เหนื่อยนะ อาจจะพูดคุยกับคุณมากขึ้นก็ได้ค่ะ คือกิฟว่าคุณและเขาอะที่มันมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้พูดกันเลย ไม่ได้เปิดใจซึ่งกันและกันเลย ไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่าเหมือนจะพยายามปรับตัวเข้าหากัน ต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างก็แบบทิ้งความรู้สึก การแคร์อะ แคร์คนที่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงนะคะ ด้วยด้วยทุกคนมีเหตุผลส่วนตัวหมดนะคะ ชาวราศีสิงห์ กิฟเลยรู้สึกว่าไม่ต้องไปกังวลมาก เขาจะพยายามพูดคุยเนาะ หาช่องว่าง หาช่องทางที่จะประสานความสัมพันธ์ให้มันแลดูดีขึ้น ให้มันแลดูแบบปรับปรุงมากขึ้นประมาณนี้นะคะ และถ้าเขาจะ take action นะคะ เขาจะ take action อะไรใดๆกับคุณบ้างนะ เรามาดูกันค่ะ โอ้โห ไพ่ขึ้นห้าถ้วย ห้าถ้วยเหมือน เหมือนเจอไปเมื่อกี้เนาะ นี่ไง เห็นไหม คุณและเขากิ๊บบอกเลยว่าไม่ ไม่ค่อยต่างอะ มารักกันมากนะ แต่ว่าความรู้สึกก็รู้สึกมากมากๆเช่นเดียวกันนะคะ Hangman ทำไมคุณกับเขาคือเหมือนคู่ประสานอะไรกันเลยเนี่ย Hangman Hangman ห้าถ้วย ห้าถ้วย อืม พลังงานค่อนข้างชัดเจน แล้วเป็นยังไง คิงถือเหรียญ คิดว่าคุณและเขาเกิดมาคู่กันหรือเปล่า <laughs> คือแบบเหมือนรู้ทันกัน เหมือนอ่านทันกันนะคะ เอาเป็นว่าเดือนนี้ความรู้สึกของไพ่คือเขาจะไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ ชาวราศีสิงห์น่าจะใจชื้นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ คิดว่าเขาแลดูกระตือรือร้นนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมาแลดูแบบดีขึ้น พัฒนามากขึ้น แลดูไปต่อได้ แต่คุณเองหรือเปล่าชาวราศีสิงห์ที่รู้สึกว่าไม่ได้สะทกสะท้านเพราะว่าชิน ชินชากับสิ่งที่เจอ แล้วก็ชินชากับความรู้สึกที่บางทีมันก็เหนื่อยมันหาทางออกไม่ได้นะคะ แต่ก็ยังแลดูมีข่าวดีอยู่นะคะ ว่าเขาแลดูจะปรับตัวเข้าหาคุณนะ ไพ่พลังงานเอาคำค่ะ ขอหนึ่งใบนะคะ ลองมาดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะ โอเค เห็นไหม คือเหมือนคุณและเขาอะค่ะ ก็ยังมีพลังงานดีๆเนาะ ก็คือยังไปด้วยกันอยู่ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกข้อไม้ข้อมือกันอยู่แน่นอนนะคะ ยังไม่ได้เอ่อทิ้งกันไปไหน แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ต้องรอเนาะ ต่างฝ่ายต่างจะต้องปรับปรุงตัว ต่างฝ่ายต่างที่จะต้องนะคะ ไว้วางใจซึ่งกันและกันให้มากขึ้นกว่าเดิม เท่านั้นเอง กิฟฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เจ็บปวดอะไรมาหรือเปล่า อดีตที่ผ่านมาค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าเดือนนี้คุณคงอยากที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ ไพ่ขึ้น The Hermit ค่ะ บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ The Hermit เนี่ยเหมือนเขาเป็นฤาษีนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะปลีกวิเวก แล้วก็เป็นตัวแทนนะคะ ของคนที่รู้ทุกๆเรื่องแต่ไม่พูด <laughs> จริงๆ The Hermit คือรู้ทุกอย่าง เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด แต่ว่าเขาเป็นคนฉลาดพูดนะคะ หรือบางทีกิฟรู้สึกว่าการที่เขาไม่พูดอ่ะ มันคงจะดีกว่า อาจจะเหมือนคุณในตอนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ที่พยายามเก็บทุกอย่าง เก็บความเจ็บปวด กอดทุกๆอย่างไว้ บนความเสียใจที่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เคยรับรู้เลย สิ่งที่ไพ่ได้อธิบายมาชัดเจนนะคะ ว่าคุณอาจจะได้ไปตกหลุมรักนะคะ หรือว่ามีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือว่าเขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกพอสมควร อันนี้เข้าข่ายเราสองสามคนแบบชัดเจนนะคะ คุณทำได้แค่ยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลย กิฟไม่รู้ว่าคุณโอเคไหม ซึ่งถ้าดูจากไพ่คุณไม่โอเคอยู่แล้ว แต่คุณก็ไม่ได้ถอยหนีนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าการมาทีหลัง หรือว่าการเป็นตัวเลือกทางเลือกนะตอนนี้มันจะเจ็บปวดมากกว่าการที่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตหรือเปล่า คุณไม่รู้ว่าอะไรมันจะเจ็บปวดมากกว่ากัน การที่จะต้องคบกันไปแบบเราสองสามคน หรือการที่จะไม่เห็นเขาในชีวิตอีกเลยนะคะ อันนี้คุณกำลังชั่งใจแล้วก็กำลังคิดอยู่ เพราะถ้าดูจากไพ่คุณก็ไปไปมามาไม่มั่นใจไม่มั่นคง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวหายไปก็คือแบบ กิฟรู้สึกว่าคุณสับสนมากๆอ่ะ เพราะคุณก็รู้สึกกับคนคนนี้มากๆพอสมควรนะคะ ความรู้สึกของคุณในเดือนสิงหาคมค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง ภาพรวมนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ควีนถือไม้เท้าค่ะ เก้าดาบเห็นไหม ดาบเต็มไปหมดเลย ดาบเยอะขนาดนี้นะคะ ดาบมันจะอยู่ในเวของความคิด ความเครียด อุปสรรค ปัญหา ความรู้สึกคิดไม่ตก กระวนกระวาย นอนไม่หลับ มีเรื่องที่ทำให้ไม่สบายใจ ไพ่ขึ้นเก้าดาบค่อนข้างชัดเจนว่าเดือนนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ปากบอกไม่เครียด แต่เอาจริงๆก็คือเครียดนะคะ หนึ่งไม้เท้า เก้าเหรียญ เดือนนี้สวยขึ้นนะ เออ สวยขึ้นนะ คิดในแง่บวกมากขึ้น หาเหตุผล หาความหวัง เพื่อที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ก็มากขึ้นเช่นเดียวกัน พยายามดึงดูด เขา ให้เข้ามาใกล้ขึ้นหรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นพยายาม เป็นความพยายามในฝั่งของเรานะคะ หรือไม่คุณก็อาจจะอยากจะสวยแบบประชดประชันเขาไปเลย อ่า โอเค การ take action เป็นไงคะ เกรู้สึกถึงว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจเขาสักเท่าไหร่ เป็นการ เป็นการหายไป ใช่ เดือนนี้คุณจะหายไปนะคะ ชาวราศีสิงห์ คิดว่าคุณพยายามที่จะเล่นเกม กับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ พยายามที่จะ ดูปฏิกิริยาเขาว่าถ้าคุณหายไปนะคะ เขาจะกลับมาไหม เออ เอาสิ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ฝั่งของเขานะว่าเขาจะกลับมาตามคุณหรือเปล่านะคะ ชาวราศีสิงห์แผนสูงมากนะคะ เดือนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณค่ะ ไพ่ขึ้นห้าดาบ สับสนอยู่นะ แต่ก็รู้สึกดีมากๆนะคะ ที่มีคุณอยู่ใกล้ๆ เขาจะทำอะไรในความสัมพันธ์ไหม เขาคงอยากให้คุณรอมั้งคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของการรอคอย แล้วก็ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของเขาก็พยายามที่จะเต็มที่กับคุณในลักษณะที่เขาอะ ทำได้ การเต็มที่ของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ บอกไว้ก่อนนะคะ บางทีคุณรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้เต็มที่ จริงๆ แต่เอาจริงๆแล้วมันอาจจะเท่านั้นแหละค่ะของเขา ต่อไปคือการ take action นะคะ มัน มัน มันสืบเนื่องจากไพ่สี่ใบนี้นะคะ ว่าถ้าสมมุติว่า คุณหายไปเนี่ยนะคะ การ การปฏิกิริยาหรือการ take action ของเขามันเป็นยังไง ขอพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่า คุณจะประสานอะไรไหม เขาจะทำอะไรไหม วู้ เจ็ดดาบ สิบเหรียญ คิดถึงมากนะคะ หายไป ตามหาไหม กิฟรู้สึกว่าเขาคิดถึง แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรแบบชัดเจน อาจจะหาไหม คิดว่าหานะ แต่ว่า หาไม่ได้เต็มที่ขนาดนั้นอะ เออ คือเหมือนถ้าคุณหายไปเขาก็ทักมาได้แค่วันสองวันสามวันแล้วก็หาย <laughs> เออ ความพยายามของเขาเป็นอย่างนั้น ซึ่ง เท่าที่ดูนะคะ ไพ่ขึ้นเจ็ดดาบนะ เขาอาจจะ เอ้ย พูดได้ปะ เออ เจ็ดดาบมันคือการแอบ แอบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อืม ไม่เอาอ่ะ อยากให้ชาวราศีสิงห์ไปเจอด้วยตัวเองยังไง คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะคะ ไพ่ขึ้นว่าเขาเหมือนเขาแอบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันแลดูเหมือนแบบคุณก็ไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่เขาทำนะ ไพ่เอาคำบอกอะไรบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะ เอาคำบอกว่าชุบโอเค ไพ่ใบนี้เขาให้คุณสำรวจตัวเองนะ ให้ดูดีๆ ให้รู้สึกเหมือนแบบยังไงอะ คุณก็ต้องมองไปให้ทั่ว มองทุกๆอย่าง มองความรู้สึก มองจิตวิญญาณ มองพลังงานดีๆในตัวเอง อย่า ทำให้ตัวเองต้องเสียใจ หรือว่าอย่าทำให้ตัวเองต้องหม่นหมองนะคะ แล้วก็ ถ้าเรามีค่ามากๆ จงทำตัวให้เป็นคนที่มีค่านะคะ แล้วเขาก็จะวิ่งตาม แล้วก็ จงทำให้ตัวเองอะโดดเด่น มีค่า ให้เขารู้สึกเสียดายคุณให้ได้ กิ๊บรู้สึกว่าคุณทำได้นะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ อาจจะได้หัวเราะดังๆนะคะ อยู่ข้างหลังด้วยก็ได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเล่นเกมกับคุณ คุณก็จะโต้ตอบด้วยการเล่นเกมกลับเช่นเดียวกัน ยังไงขอให้คุณโชคดี เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในสภาวะสถานะนะคะ คนโสดค่ะ มาค่ะ คนโสดนะคะ เรามาดูภาพรวมในเดือนสิงหาคมนะคะ ของชาวราศีสิงห์นั่นเองเนาะ เกมรู้สึกว่าคุณ จะพบรักจากทางออนไลน์นะคะ ชัดเจนมาก จะเป็นคนที่อายุมากกว่าทั้งหมดเลยนะคะ เออ ถ้าเขามีศักดิ์นะคะ หรือว่ามีตำแหน่ง เกมรู้สึกว่าเขาจะเป็นคนที่มีตำแหน่งที่อยู่สูงกว่าคุณนะคะ ถ้าสมมุติว่าทำงานที่เดียวกันนะ สองนะคะ โดดเด่นมากนะคะ คือคุณก็ยังเลือกนะคะ ที่จะเชื่อใจคนยาก คืออันนี้ อันนี้คือเป็นเหตุผลที่ดีนะคะ ก็ สมัยนี้เนาะ การไว้ใจใครสักคนนึงนะคะ ก็จะเป็นเรื่องยากมากๆ ก็ดีแล้วค่ะที่เรามีความรอบคอบนะคะ แล้วรู้จักรัก รู้จักคิด แล้วก็รู้จักใช้หัวใจนะคะ ให้ถูกต้อง แล้วจะได้เลือกคนที่ถูกต้องนะคะ เข้ามาในชีวิตของเรา สิ่งที่ไพ่บอกกับเราชาวคนโสดนะคะ ราศีสิงห์คือหาแปดไม้เท้า คนเข้ามาเยอะมากนะคะ ในเดือนสิงหาคมเสน่ห์แรงมาก แต่คุณรู้สึกว่าความรักเดือนนี้คุณไม่ได้โฟกัสเลยนะคะ ไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของความหม่นหมองในความรู้สึก หม่นหมอง กับสิ่งที่เสียไป เช่นแบบ เออเคยไว้ใจ เคยเชื่อใจใครสักคนหนึ่งมากๆ ก็รู้สึกว่า มัน มันเหนื่อยที่จะเชื่อใจ แล้วก็มันเหนื่อยที่จะเจอความรัก อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> ก็อยากเชียร์นะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานไพ่ที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะคะว่า หนึ่งคือคนที่เข้ามาเนี่ยเขาค่อนข้างมีเหตุผล คนคนนี้เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ไม่ได้เข้ามาเป็นภาระในชีวิตคุณอย่างน้อยก็สบายใจได้เลย เรื่องเงินคือไม่ได้มากวนแน่นอน สอง สิ่งที่ไพ่บอกคือคนที่เข้ามาค่อนข้าง perfect ในที่นี้ก็คือเหมือน หนึ่งคือมั่นคงมากๆนะคะ สองก็คือ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเข้าอกเข้าใจ มีความใจเย็น แล้วก็รู้สึกว่าคุยแล้วมันถูกคอมากๆ สาม คนที่เข้ามานะคะ ลักษณะของเขาคือจะผิวคล้ำนิดนึง ผิวเหลืองออกทางแบบ ไม่ใช่โทนเหลืองขาวนะคะ ก็คือผิวแทนคนไทยนี่แหละ ก็ดูจากพลังงานไพ่นะคะ ก็ โอเคนะ ไม่แย่เลยนะคะ แต่ว่าคุณค่อนข้างเย็นชาแล้วก็เฉยชานะคะ กับสิ่งที่มัน ที่มันดีหรือว่าที่มันกำลังจะเกิดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้แบบไงอะยินดียินร้ายนะคะ ก็เฉยๆ ก็ไม่ได้อยากที่จะ อ่า สร้างความสัมพันธ์หรือว่าให้ความหวังใครนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พลังงานให้คุณกันอีกสักหน่อยนะคะ ชาวราศีสิงห์ อ่าฮะ เจ็ดเหรียญรออะไรอะ รอคนที่จะเข้ามาเปิดหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ กิฟรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหนึ่งคือใช้ความคิดเยอะนะคะ ใช้เหตุผลมากๆ แล้วก็ ก็ไม่ได้รีบร้อนนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าโอเค คนที่จะเข้ามาก็ต้องฝ่าด่านหินนะคะ อยากได้หัวใจของคุณก็ต้องแสดงออกแล้วก็แสดงให้เห็นนะคะว่าเขามีความอดทน มีความพร้อม แล้วก็มีความรู้สึกที่อยากที่จะนะคะสานความสัมพันธ์กับเราจริงๆ อันนี้ก็คือเป็นอีกด่านนึงนะคะ ที่คุณจะคัดคนเข้ามานะคะ ชาวราศีสิงห์ถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วก็เสน่ห์ของเราในเดือนนี้นะคะ ก็ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ก็ ไปก่อนนะ ขอโทษด้วยนะคะ เรื่องเส้นเสียงนะ อาจจะไม่ได้ อ่า ใสเหมือนเดิม ขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ